เอาเลยนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชโกฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved กันเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยครับก็จะทำปืนสไนนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับสไนนะครับ มันจะทำได้ที่เลเวลสามสิบห้านะ นี่นี่นี่อันนี้นะครับคือปืนยาวอะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะปลดล็อกไปทำเลยครับ โอเคนะฮะ พอปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ มันจะมาขึ้นอยู่ที่ตัว craft ของเรานะฮะ นี่ไง นี่นี่นะครับคือสไนของเรานั่นเอง ซึ่งของที่ใช้เนี่ยก็เหล็ก เก้าสิบห้า ก้อนนะฮะ ไม้อีกยี่สิบ แล้วก็หนังอีก ยี่สิบห้า เดี๋ยวไปหาแป๊บนึง โอเคนะครับ ของครบแล้วเดี๋ยวจะ craft เลยนะครับ ใช้เวลานาน ระหว่างนี้นะครับ มันจะมีลูกปืนของมันนะฮะ ก็อยู่ข้างๆกันเลยนะครับ ในลาลูกปืน อ่า นี่ไง อันนี้คือลูกปืนของปืนสไนนะครับ ก็จะปลดล็อกขึ้นมาสำหรับลูกปืนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นั่นแหละนะฮะ คือมันต้องใช้ gunpowder ด้วย ซึ่ง gunpowder นะครับ มันปลดล็อกได้ที่ หาแป๊บนึง นี่ไง ปลดล็อกก็ปลดล็อกแล้วนะครับ คือเลเวลสิบห้านะครับ โอเคสำหรับ gunpowder นะครับ ที่เราต้องทำคือต้องไปทำที่โคกนะฮะ อ่ะฮะ นี่นะครับคือ gunpowder ซึ่ง gunpowder เนี่ยมันต้องใช้ spark powder แล้วก็ charcoal charcoal ก็ถ่านนะครับ ถ่านที่เราแบบเผาจากอันนี้นี่แหละนะ ก็เอามาทำแต่ก็จะทำเลย ก็จะทำ spark powder ก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนว่าปืนได้ยัง น่าจะเสร็จแล้ว นี่ไงครับ ปืน ปืนเราได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ หน้าตาของปืนนะครับ มันจะไม่มีลูกนะ ยิงยังไม่ได้ คือถ้าไม่มีกล้องติดมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกล้องด้วยสำหรับกล้องนะครับ กล้องก็อยู่ติดกันเลย ไหนล่ะ นี่นะฮะ กล้อง กล้องติดปืนนะ ก็จะปลดล็อก เดี๋ยวไปทำกันเลยฮะ โอเคนะฮะสำหรับกล้องนะครับ กล้องจะมาขึ้นอยู่ที่ตัวคาเหมือนกันนะฮะ ก็อันนี้ไง คือกล้องเนี่ยมันต้องใช้เหล็ก สี่สิบ ก้อน คริสตัลอีก ยี่สิบ แล้วก็หินอีก ห้า นะครับ คริสตัลนะครับ คริสตัลเนี่ยโก้ไปหามาจากถ้ำนะ ก็สามารถย้อนไปดู อี พี ที่แล้วได้ อี พี สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม ครับเลย โอเค เดี๋ยวไปดูลูก อ่า spark powder ก่อนว่าเสร็จยังนะฮะ spark powder เสร็จแล้ว เดี๋ยวโก้จะทำ gunpowder เลย เอาไปเยอะๆ กล้องน่าจะเสร็จแล้วมั้ง โอเค กล้องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปติดให้ดู คือกล้องเนี่ย อันนี้คือกล้องนะครับ ก็จะกดแช่นะฮะ แล้วก็ลากมาใส่ปืนของเรา โอเค เสร็จแล้ว นี่หน้าตาของปืนเรานะครับ ก็ติดกล้องเรียบร้อย กดเล็งปุ๊บ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้จะยิงไม่ได้เพราะโก้ยังไม่ทำลูกนะ เดี๋ยวไปครับลูกปืนกัน ก็ย้าย gunpowder เข้าไปในโตนะฮะ ก็จะได้นี่คือลูกปืน จะ craft เลย นี่นะฮะครับทีนึงมันจะได้สิบลูกนะ ก็กดมาใช้ได้ แค่นี้ก็สามารถเอาปืนมายิงได้แล้วครับ นี่มันจะชักก่อนนะ ใส่ลูกครับ คึบ นี่แค่นี้แล้วก็กดเล็งยิง คือกล้องนะครับ กล้องสามารถถอดออกได้นะฮะ ปุ่มด้านล่างขวามันจะกดเป็นกดแยกกล้องออกนะฮะ กล้องเนี่ยมันจะใส่อันอื่นยังไม่ได้นะครับ ใส่ได้เฉพาะปืนอันนี้นะ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ได้ปืนเรียบร้อย สิ่งต่อไปก็คือการล่านั่นเองฮะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นล่านกกันนะครับ ก็คือภารกิจนี้นะฮะ ก็จะกดเริ่มทำเลย แต่ยังทำไม่ได้มันต้องไปทำดาบก่อน อ่า นี่ไงอยู่ที่เลเวลสามสิบนะครับ ก็จะปลดล็อก คือจะบอกว่าปลดล็อกแล้วเนี่ยไม่ต้องไปกดสร้างดาบเราก็ได้นะครับ ก็จะทำเลยก็ได้เพราะว่าเรามีปืนแล้ว โก้คงไม่ใช้ดาบหรอกเนาะ มันต้องข้ามไปอีกเกาะหนึ่งเลยอะต้องดูดีๆนะครับ คืออีนกตัวนี้เนี่ย มันจะเห็นเราปุ๊บ มันจะโจมตีเราเลย อุ้ยน้ำตกโคตรสวยอะอุ้ย อุ้ยทีเล็กนี่หว่าโอ้โห เราจะมาฆ่านกนะ เราต้องเอาชีวิตรอดกลับไปด้วย นี่ไงเจอนกแล้ว อุ้ยชิบหายมันเห็นแล้วแล้วอุ้ย วิ่งก่อนเดี๋ยวเฮ้ยวิ่งโคตรเร็วอะโอ้โห วิ่งเร็วกว่า raptor อีกมั้งเนี่ย เฮ้ยเชี่ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย คิดผิดปะเนี่ยไม่เอาดาบมาเนี่ย เราต้องสังหารจากระยะไกลฮะ นี่ มันทำไมมันตายยากจังวะ เท่าดาบนี้น่าจะจบนานแล้วนะ เนี่ยมันเสียเวลาใส่ลูก <laughs> ถ้าไปยิงโดนหัวนี้คงไม่ตายอ่ะ นี่โดนหัว <laughs> นัดเดียวจอดไงล่ะน้อง เราต้องเป็นสไนที่แม่นอุ้ยงูโอ้โห ตกใจ นี่นี่มันอยู่แถวนี้ตัวนึงอีก โอเคนะฮะต้องฆ่าอีกสองตัว มันก็อยู่แถวแถวนี้แหละ ถ้าไม่โดนหัวจังๆนัดนึงเนี่ย ไม่ตายนะฮะ ต้องยิงซ้ำหลายรอบมาก เราเนี่ยจะตายเองถ้ามันวิ่งจู่โจมเรานะ ใช่มันอันนั้นกี้ฆ่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตกใจโอ้โห เนี่ยต้องวิ่งไปหาตัวล่ออื่นนะฮะ นี่ไม่ตายว่ะนัดหนึ่งหรือไม่โดนวะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยฆ่าเขาได้วะนี่สวยโก้สวย เลยฆ่าอีกตัวหนึ่งโหนั่นไง เนี่ยโอ้ยกลุ่มนี้ว่ะไม่ใช่กลุ่มนั้นมันอะไรกันเนี่ย โอ้โหงูสองตัวจระเข้อีก บ้าไปแล้ว คืออีนกเนี่ยนะฮะมันขี่ได้นะครับ ก็จะมาขี่ได้วิ่งโคตรเร็ว ดีไม่ดีเนี่ยวิ่งเร็วกว่าแรปเตอร์อีกมั้งนะวิธีหลบมันนะครับ ก็คือวิ่งไปหาสัตว์ตัวล่อตัวอื่น เพราะว่ามันเห็นตัวอะไรที่ แบบด้อยกว่ามันเงี้ยมันก็จะโจมตีหมดเลยนั่นไงเจอแล้ว เฮ้ยไม่โดน มันเห็นเราแน่เลยว่ะ เห็นจริงด้วย ไม่ตาย อู้หูสามตัวพี่ไม่สู้ อู้หู อู้หูเดี๋ยวต้องหาตัวล่อ ฝั่งนี้ก็งู อันนั้นก็นก อู้หูจะเอาทางไหนเนี่ย อู้หูตาย อู้ย มันไปกินกินหอยทาก หอยทาก อุ้ยไม่โดน ไม่โดนว่ะ โดนแต่ไม่ตาย นั่นนี้ขอจางๆเถอะ อุ้ยไม่ตาย อุ้ยบุ้งสวนก็ได้วะ อุ้ย เฮ้ยเกือบตาย เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวเราไปไหนเนี่ย เราก็หันกลับยิงเพราะมันไล่ตัวอื่นต่อ <coughs> ชั่ว แต่เพื่อเอาตัวรอดฮะ นี่ไงล่ะไอเจ๊ถูก เย่ผ่านเรียบร้อย วู้ฮู้ฉลองสิอย่างนี้ drop ดาบให้ด้วยอ่ะ ดาบ damage ร้อยเจ็ดสิบห้านะ โคตรแรง ส่วน snipe นะครับ สองร้อยแปดสิบ damage snipe แรงกว่านะ โอเค เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วกันเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย